สวัสดีครับ พบกับช่อง Obake Story เพื่อไม่ให้เสียเวลา เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ นางกวักเป็นที่ทราบกันดีว่า นางกวักคือรูปปั้นที่มักถูกวางไว้หน้าร้าน และพ่อค้าแม่ค้ามีไว้เพื่อกราบไหว้บูชา โดยหวังให้กิจการค้าขายของตนเจริญรุ่งเรือง โดยนางกวักมีชื่อจริงว่า สุภาวดี มีบิดาชื่อสุจิตพราหมณ์ ส่วนมารดาชื่อสุมนทรา นางเป็นคนเมืองมัชฌิกาสัน ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองสาวัตถี ครอบครัวของนางมีอาชีพทำมาค้าขาย ต่อมาสุจิตพราหมณ์ผู้เป็นพ่อต้องการขยายกิจการ จึงไปซื้อเกวียนมาหนึ่งเล่มและสินค้าไปขึ้นเกวียน เพื่อไปเร่ขายตามถิ่นต่างๆ ซึ่งนางสุภาวดีก็ขออนุญาตบิดาเดินทางตามไปด้วยในบางครั้ง เพื่อหวังเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ ระหว่างการค้าขาย ระหว่างเดินทางไปค้าขาย นางสุภาวดีได้พบกับพระกัสสปะเถระเจ้า ผู้เป็นอริยสงฆ์ เมื่อนางได้รับฟังธรรมเทศนาจากพระกัสสปะเถระเจ้า พระกัสสปะเถระเจ้าก็ได้กำหนดจิตเป็นอำนาจจิตพระอรหันต์ ประสิทธิภาสาทพรให้ครอบครัวของนางสุภาวดี ในทุกครั้งที่นางได้มีโอกาสไปฟังธรรม ต่อมานางสุภาวดีได้เดินทางติดตามบิดาของตนไปทำการค้าอีก และได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระอริยสงฆ์นามว่าพระศิวลีเถระเจ้า ด้วยความตั้งใจจึงทำให้นางสุภาวดีมีความรู้แตกฉานในหลักธรรมต่างๆ และเนื่องจากพระศิวลีเป็นผู้มีชีวิตอัศจรรย์กว่าพระสงฆ์อื่น กล่าวคือท่านอาศัยในครรภ์มารดายาวนานถึง 7 ปี 7 เดือน และเมื่อคลอดออกมาก็พร้อมไปด้วยวาสนาและบารมีที่ติดตัวกับวิญญาณธาตุของท่าน พระศิวลีท่านจึงเป็นผู้มีลาภสักการะบูชามหาทานตลอดในทุกคราวที่ต้องการ และเมื่อนางสุภาวดีมาฟังธรรมบ่อยครั้งด้วยความตั้งใจ พระศิวลีเถระเจ้าจึงได้กำหนดจิตกุศล ประสาทพรให้แก่ครอบครัวของนางสุภาวดี เมื่อจิตของนางสุภาวดีได้รับการประสาทพรจากพระอรหันต์ถึงสององค์ ว่าขอให้เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง จากการค้าสินค้าต่างๆ สมความปรารถนาเถิด จึงส่งผลให้บิดาทำการค้าเจริญรุ่งเรือง และได้กำไรอย่างไม่เคยขาดทุน เมื่อบิดารู้ว่านางสุภาวดีคือต้นเหตุแห่งความเป็นมงคลนี้ และทำให้ครอบครัวมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย จนกลายเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยระดับมหาเศรษฐี พร้อมด้วยเงินทองและกองเกวียนสินค้าอีกมากมาย เทียบเท่ากับมนัสชัยเศรษฐีผู้เป็นบิดาของนางวิสาขาแห่งแคว้นโกศล บิดาของนางสุภาวดีจึงได้หมั่นฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า และปฏิบัติธรรมด้วยความศรัทธาสืบมา เมื่อนางสุภาวดีสิ้นชีวิตลง ชาวบ้านจึงปั้นรูปปั้นของแม่นางสุภาวดีขึ้น เพื่อไว้บูชา ขอให้การค้ารุ่งเรือง ความเชื่อเรื่องนี้ได้ถูกแพร่พายข้ามประเทศเข้ามายังสุวรรณภูมิ และยังคงเป็นความเชื่อที่พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายยังคงศรัทธาสืบมาจนถึงทุกวันนี้